กินมื้อเย็นแบบนี้พุงของคุณผู้หญิงหรือว่าพุงคุณแม่หลังคลอดสะสมมานานพุงไม่ยุบสักทีรับรองว่ากินแบบนี้พุงยุบแน่นอนในตอนเช้า สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรนะคะนำความรู้ดีๆเรื่องของการลดน้ำหนักหลังคลอดหรือว่าลดน้ำหนักสำหรับคุณผู้หญิงมาฝากสำหรับคุณแม่ๆหลังคลอดกันนะคะว่าเราจะลดพุงทำให้พุงของเราเนี่ยแฟบได้อย่างไรนะคะจากการกินมื้อเย็นที่ถูกวิธี ซึ่งวันนี้นำมาฝากด้วยกัน 5 วิธีนะคะสำหรับการกินมื้อเย็นให้พุงแฟบพุงยุบตื่นเช้ามาไม่มีปัญหาเรื่องของพุง อันดับแรกเลยนะคะคือคุณแม่หรือคุณผู้หญิงเนี่ยจะต้องกินมื้อเย็นนะคะให้เร็ว กินในช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินได้เนี่ยจะดีมากๆเพราะการที่เรากินอาหารมื้อเย็นได้เร็วสมมุติเรากินมื้อเย็นประมาณ 5-6 โมงเย็น นะถ้าเรากินเข้าไปแล้วหลังจากที่เรากินนะคะช่วงที่ยังไม่กินแล้วนอนเนี่ยเราก็จะมี activity หรือว่ามีกิจกรรมต่างๆที่เราต้องใช้นะคะในการทำกิจวัตรประจำวันตั้งแต่ช่วงหลังกินมื้อเย็นจนถึงก่อนนอน เพราะถ้าเรากินแล้วนอนก็จะเกิดพลังงานสะสมเกิดไขมันสะสมแต่ถ้าเรากินตั้งแต่หัวค่ำตั้งแต่ 5-6 โมงเย็นนะคะเราก็ทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายก็กว่าที่เราจะนอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะคะพุงของเราก็เป็นไงยุบลงแล้วไขมันไม่สะสมที่หน้าท้องหรือว่าพุงของคุณแม่หลังคลอดแน่นอนค่ะ วิธีที่2นะคะก็คือ การที่คุณแม่จะกินมื้อเย็นนะคะกินให้อิ่ม ไม่หิวนะคะในช่วงดึกบางคนกินมื้อเย็น 6 โมงเย็นนะคะไปหิวทีตอน 4 ทุ่มก็มีการที่เราจะกินให้อิ่มโดยที่ไม่หิวในช่วงมื้อดึกก่อนนอนคือเราต้องกินให้อิ่มค่ะ คำว่ากินมื้อเย็นให้อิ่มคืออิ่มในเรื่องของโปรตีนนะคะไม่ใช่อิ่มเรื่องของแป้งข้าวคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลหรือว่าไขมัน การที่เราจะกินโปรตีนให้อิ่มในช่วงมื้อเย็นเราจะต้องกินจากเนื้อสัตว์หรือว่าจากถั่วก็ได้ ถ้าจากเนื้อสัตว์ก็เช่นพวกเนื้อปลานะคะอกไก่ไม่ติดมันนะคะเนื้อหมูไม่ติดมันแล้วก็ประเภทที่ทำอาหารก็ควรที่จะไม่ใช้น้ำหนักมันเป็นพวก ปิ้งพวกย่างพวกนึ่งพวกตุ๋นอะไรเงี้ยค่ะจะดีมากๆแล้วก็กินโปรตีนให้อิ่มก็คือให้ได้ปริมาณ1ฝ่ามือของคุณแม่หรือว่าคุณผู้หญิงนะคะอย่างน้อยนะคะ ทำให้คุณแม่เนี่ยอิ่มได้ถ้ากินร่วมกับผักด้วยสุดยอดเลยค่ะคุณแม่รับรองตื่นเช้ามาพุงยุบแน่นอน วิธีที่3นะคะคือการกินไขมันนะคะบางครั้งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องกินอาหารที่มีไขมัน ถ้าเราจำเป็นต้องกินไขมันในช่วงมื้อเย็น เราต้องกินไขมันที่ดีนะคะ คุณแม่เลือกกินไขมันที่ดีที่มีประโยชน์กับร่างกาย ไขมันที่ดีมาจากไหน เช่นอะโวคาโด ไข่แดงนะคะคุณแม่ ปลาแซลมอน น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเหล่านี้คือไขมันที่ดีที่ได้มาจากธรรมชาติ ได้ทั้งโปรตีนด้วย ได้ทั้งไขมันที่ดีด้วยนะคะ ยิ่งเอาไปปิ้งย่างนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ยิ่งได้ไขมันและก็โปรตีนที่ดีทำให้อิ่มด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นต้องกินไขมัน งดใช้ไขมันที่ไม่ดีหรือว่าไม่จำเป็น มาเลือกการกินไขมันที่ดีในมื้อเย็นจะดีกว่า วิธีที่ 4 นะคะ ก็คือ บอกแล้วใช่ไหมคะว่ากินโปรตีนให้เพียงพอร่วมกับการกินผักค่ะคุณแม่ ผักนี่มื้อเย็นนี่อย่าให้ขาดค่ะ กินให้ได้อย่างน้อยประมาณครึ่งจานถึง 1 จาน จะเป็นผักสดก็ได้ ผักนึ่งผักลวกก็ได้แล้วแต่คุณแม่ ยิ่งถ้าเป็นผักใบสีเขียวด้วยจะดีมากๆเลย การกินผักนะคะ จะช่วยร่างกายของเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน ฮอร์โมนแห่งความหิวเนี่ยไม่เยอะมาก นะคะ ยิ่งถ้ากินแป้งกินข้าวน้อยๆ หรือไม่กินช่วงเย็นเลย ไม่กินคาร์โบไฮเดรตในช่วงเย็นเลยเนี่ย จะช่วยให้คุณแม่ท้องยุบพุงแฟบแน่นอนนะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 คุณแม่อย่าลืมตระหนักเรื่องของคาร์โบไฮเดรตที่กินนะคะ โดยเฉพาะมื้อเย็นต้องใส่ใจต้องคิดละ มื้อเย็นมื้อนี้เรากินมีคาร์โบไฮเดรตปริมาณมากน้อยแค่ไหนสิ่งที่ต้องระวังมากนะคะ ถ้าจำเป็นที่จะต้องกินคาร์โบไฮเดรตบางคนหิวมาก จะต้องมีข้าวมีคาร์โบไฮเดรตนิดหน่อยนะ ถึงจะอยู่ท้องถึงจะอุ่นท้อง ก็ควรที่จะกินข้าวไม่ขัดสีขนมปังโฮลวีตนะ เป็นประมาณพวกนี้จะดีกว่า หรือจะกินอะโวคาโดก็ได้ ได้ทั้งไขมันที่ดีนะคะ ได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตด้วย เนาะ เพราะฉะนั้น คาร์โบไฮเดรตเป็น อาหารหมู่ที่จำเป็นน้อยนะคะ ในช่วงมื้อเย็น ถ้าคุณแม่ต้องการอยากลดน้ำหนัก หรือว่าอยากลดพุง อยากตื่นเช้ามาพุงแยะแฟบ ต้องกินคาร์โบไฮเดรตให้น้อย ถ้าจะต้องกินก็กินที่ไม่ขัดสีนะคะ เพราะว่าถ้ากินพวกข้าวหรือพวกขนมปังที่ขัดสีเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เป็นไง คาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนเป็นแป้ง แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ทำให้ฮอร์โมนอินซูลินหลั่งเร็ว ยิ่งถ้าใครที่กินข้าวเย็นนะคะ ช่วงเร็วๆ เนาะ สังเกตเลยถ้าคุณแม่กินแป้งกินข้าวเยอะนะคะ รับรองค่ะ 3-4 ทุ่มคุณแม่หิวอีกแน่นอน หิวแบบหิวมาก เพราะว่าอินซูลินหลั่งมากนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นสำคัญนะคะ คาร์โบไฮเดรตมื้อเย็น พยายามมีให้น้อยที่สุด ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็แนะนำว่าเป็นแป้งหรือเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีนะคะ จะดีมากๆเลย นี่คือ 5 วิธีที่คุณแม่ต้องการลดหน้าท้อง โดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอด หรือคุณผู้หญิงที่มีไขมันสะสมหน้าท้องเยอะนะ อยากลดต้องใส่ใจนะคะ ทั้ง 5 วิธีนี้ปฏิบัติให้ได้ รับรองนะคะ คุณแม่ 1 เดือน คุณแม่จะเห็นผลเลยว่าหน้าท้องหรือพุงของคุณแม่เนี่ยแฟบแน่นอน นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หรือคุณผู้หญิงหลังคลอดนะคะ ที่ต้องการลดพุงลดหน้าท้อง เพราะผู้หญิงเรามีฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงต้องใส่ใจในการลดน้ำหนักเป็นพิเศษ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ